วันนี้นะครับเราจะพามาเยี่ยมชมนะครับโรงเรียนอนุบาลศรีสุนทรนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนภายใต้สังกัดนะครับ สำนักกองศึกษาของเทศบาลตำบลศรีสุนทรของเรานะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชมนะครับ เพราะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาที่ผ่านมานะครับ ทางเทศบาลตำบลศรีสุนทรโดยกองศึกษานะครับโรงเรียนอนุบาลศรีสุนทรครับได้ส่งนะครับนักเรียนนะครับ เข้าประกวดร่วมโครงการนะครับทักษะวิชาการครั้งที่ สิบสี่ ที่จังหวัดสกลนครนะครับ เราคัดภาคใต้ที่สุราษฎร์มา แล้วได้เป็นตัวแทนระดับภาคไปแข่งระดับประเทศนะครับสองโครงการด้วยกัน และก็ในปีนี้นะครับ เราก็ได้ เข้าชิงถึงสองรายการ แต่พลาดนิดเดียวครับ เราเสียดาย เราได้อันดับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งทั้งสองโครงการเลยครับนะเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ไปเยี่ยมชมกันครับ ครับเรามาดูกันครับการ การเรียนการสอนในการต่อเลโก้ครับที่รับรางวัลอันดับสองของประเทศไทยนะครับ มาดูครับเขามีการเรียนการสอนแบบไหนเชิญครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ ทำอะไรอยู่กันเอ่ย ต่อเลโก้อ๋อ
ก็ขอสวัสดีนะครับสำหรับโครงการทางด้านการจัดการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลสุนทรโดยกองงานศึกษานะครับโดยนายกเฉลิมพลเกิดทรัพย์เป็นผู้ เสนอนโยบายและก็ผมก็เป็นคนดำเนินการที่สนองตอบนโยบายทางด้านการจัดการศึกษานะครับสำหรับปีนี้นะครับเราจะจัดการศึกษาในระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงประถมศึกษาปีที่สาม เราเปิดมาแล้วประมาณสามปีนะครับสำหรับการจัดการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลศรีสุนทรนี้ก็มีความประสงค์ตามที่นโยบายของนายกก็คือให้เด็กได้เรียนรู้ใกล้บ้านไม่เดินทางไกลนะครับเพื่อที่จะ ส่งเสริมการจัดการศึกษาที่อยู่ร่วมกันระหว่างครอบครัวบ้านโรงเรียนและครอบครัวนะครับโดยเน้นการอยู่ในลักษณะของครอบครัวที่อบอุ่นนะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนผู้ปกครองนักเรียนนะครับแล้วสำหรับการจัดการศึกษานี้ทางนโยบายของท่านนายกเทศมนตรีตำบลศรีสุนทรก็ให้ไว้เด่นชัดนะครับก็คือมีการจัดการการศึกษาเป็นโรงเรียนทั่วไปและก็โรงเรียนสองภาษานะครับของเทศบาลตำบลศรีสุนทรในครั้งนี้ตามนโยบายที่ว่าศรีสุนทรคือบ้านทุกคนในทุกคนในครอบครัวศรีสุนทรเป็นหนึ่งครับ
เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งโครงงานนะครับปฐมวัยที่ได้รับรางวัลอันดับสองของประเทศนะครับ เรามาดูว่าการเรียนการสอนเป็นยังไงเชิญครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับ โอ้เก่งมาก อันนี้ใครได้รับรางวัลโครงงาน ปฐมวัยอันดับสองของประเทศยกมือขึ้นอ๋อ ไหนคุณครูคนไหนคุณครูคนไหนที่สอนครูชื่ออะไรครับ อ๋อเก่งมากเลยโอเค
ค่ะสำหรับการแข่งขันทักษะวิชาการระดับนักเรียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะก็จะมีการแข่งขันเป็นประจำทุกปีซึ่งในปีนี้ ทางคณะผู้บริหารผู้อำนวยการโรงเรียนคณะครูและเด็กๆมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะ เข้าแข่งขันและก็ นำชัยชนะกลับมาฝากพ่อแม่พี่น้องชาวศรีสุนทรและก็เพื่อนๆนักเรียนทุกคนดังนั้นพวกเราก็เลยใช้ความพยายามเป็นอย่างยิ่งในการฝึกฝนฝึกปฏิบัตินะคะจนพวกเราได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับภูมิภาคของของภาคใต้นะคะแล้วก็ได้ไปแข่งขันต่อในระดับประเทศ ก็คว้ารางวัลมาในรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเช่นกันค่ะ แล้วก็สำหรับในปีนี้นะคะก็ถือว่าเราทำได้ดีนะคะมากกว่าทุกปีสามารถที่จะก้าวเข้าสู่ ระระดับประเทศได้นะคะและก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าจะทำให้ดีที่สุดและก็จะมุ่งมั่นพัฒนาต่อไปในทุกๆปีเพื่อเข้าสู่ในระดับประเทศและ คว้าแชมป์ลำดับหนึ่งมาให้ได้ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นหนึ่งนโยบายนะครับที่เราจะสร้างขึ้นให้กับตำบลสินธรของเรานะครับ สร้างเมล็ดพันธุ์ที่ดีให้กับตำบลสินธรครับด้วยการเปิดชั้นประถมนะครับจนถึงมัธยมประถมศึกษาปีที่หกนะครับจบส่งถึงมหาลัยนะครับ เราจะส่งเสริมในด้านการศึกษานะครับ ต่อยอดเพื่อสร้างคนในชุมชนของตำบลสินธรเราให้ดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งความภาคภูมิใจของเรานะครับ คณะผู้บริหารไม่ว่าท่านปลัดท่านผอนะครับผอโรงเรียนผอกองศึกษาหัวหน้าส่วน รวมถึงสมาชิกสภานะครับที่สนับสนุนงบประมาณเพื่อที่เราผลักดันนะครับ นโยบายการศึกษานะครับของตำบลสินธรนะครับ ให้ก้าวสู่ ความเป็นเลิศนะครับในทุกๆด้านไม่ว่าเป็นกีฬา วิชาการรวมถึงดนตรีนะครับนันทนาการหลายๆด้านนะครับ เราจะส่งเสริม ให้ครบทุกด้านนะครับ เพื่อที่จะให้เด็กในตำบลสินธรเราไม่ด้อยกว่าที่ใดนะครับตามนโยบายที่ว่า เพราะสินธรคือบ้านเพราะทุกคนคือคนในครอบครัวสินธรเป็นหนึ่งครับ
ศรีสุนทรเป็นหนึ่ง เย้